พระสมณะโคดมพุทธเจ้าในยุคสมัยของเรา พระองค์ได้สร้างบารมีทั้ง30ทัศ ครบถ้วนบริบูรณ์ ใช้เวลาถึง20อสงไขย กับอีกแสนมหากัป พระองค์ทรงตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งแรก เมื่อ20อสงไขยกับอีกแสนมหากัปที่แล้ว
ครับ
ในครั้งที่เสวยพระชาติเป็นมานพหนุ่ม ผู้ยากจนเข็ญใจคนหนึ่ง เป็นมานพหนุ่มผู้ยากจนเข็ญใจคนหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปเห็นใครที่ <coughs> เขามีฐานะยากจนนี่นะ อย่าเพิ่งไปดูหมิ่นเขานะ
ครับ
เพราะเขาอาจจะเป็น พระโพธิสัตว์ต่อไปในอนาคตก็ได้
ครับ
เหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ เริ่มต้นชีวิต ก่อนที่จะมาเป็นบรมศาสดา ด้วยชีวิตของ สังคมเกษตรกรรม
ครับ
ผู้ยากจนเข็ญใจด้วยลำบาก เรื่องก็มีอยู่ว่า มานพหนุ่มท่านนั้น มีฐานะทางบ้านที่ยากจน ต้องทำงานเลี้ยงมารดาบิดา คือจะมีอัธยาศัยเลี้ยงดูบิดามารดามีความกตัญญูเป็นพื้นฐานนะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าจนแต่ไม่เป็นอย่างนี้ก็ ให้เดินผ่านๆไปซะ
ครับ
แต่เราสังเกตดูนี่ ขนาดเป็นมนุษย์หนุ่มยากจน อุ้ย
รอ รอครับ
หล่อหล่อหล่อเลยเห็นไหม
ครับ
ไม่ใช่เราต้องการให้เห็นชัดเจนเห็นดูงูเฮงก็ไม่สมบทบาทเลย
ครับ ครับ
อันนี้สมมุติเอา
ครับ
มารดาบิดาคิดจะหาคู่ครองให้กับมนุษย์นั้น ตามประเพณี
ครับ
เพราะท่านก็แก่แล้วเนี่ยอยากเห็นหลาน แล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยมีคน มีเครื่องทุ่นแรงเนี่ย
ครับ
มีแม่บ้านมาช่วยทุ่นแรงน้อย
ครับ
แต่ว่าไม่รู้มาเพิ่มแรงเปล่าก็ไม่รู้ แต่มานพนั้นไม่ได้มีความปรารถนา
ครับ
โดยประมาณตนว่า เรา มีฐานะ ยากจน
ครับ
เห็นไหมประวัติศาสตร์ชีวิตของท่านงดงาม
ครับ
มันน่าทำตามมัน make sense
ครับ
คือมันมีเหตุมีผล มันน่าเชื่อถือน่าทำตาม และเราพิจารณาใครกลัวมันเป็นไปได้นะ เป็นไปได้
ครับ
ครั้นมารดาบิดาได้รบเร้าอยู่เสมอ เพื่อให้มานพนั้นแต่งงานเร็วๆ
ครับ
ถ้าเป็นหัวหน้าชั้นก็แต่งไปแล้วมั้ง แต่มานพนั้นกลับกล่าวว่า
ครับ
โอ้ข้าแต่มารดาบิดา
ครับ
ครอบครัวเรานั้นมันยากจนยิ่งนัก
ครับ
ไม่มีสมบัติมีค่าอะไรเลย ผมนั้นไม่อยากที่จะมีครอบครัวน่ะ แต่ความอยากของผมคือปรารถนาจะเลี้ยงดูบิดามารดา
ครับ
จนกว่าชีวิตกับผมจะหาไม่ พ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะแล้วแต่ลูก
ครับ
มานพนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงดูพ่อดูแม่ดูมารดาบิดาไป ต่อมาไม่นานบิดาก็ถึงแก่กรรมเพราะโรคชรา
ครับ
ล้วนตายหมด
ครับ
มานพนั้นก็เลี้ยงดูมารดาของตนเองเป็นอย่างดี โดยทำงานหนักกว่าเดิม
ครับ
ได้เที่ยวไปหาของป่ามาขาย เมื่อได้เงินมาก็นำมาให้มารดาไว้ใช้สอย ของในป่ามันจะไปมีอะไร
ครับ
ก็ได้ทรัพย์ไม่มาก
ครับ
วันหนึ่งในขณะเดินทางกลับจากป่า ได้เห็นเรือสำเภา จอดอยู่ที่ท่าเรือ
อ๋อ
ก็เกิดความคิดว่า
ครับ
เราเนี่ย มีเรี่ยวแรงที่จะมีอาชีพที่ดีกว่านี้ หาเงินได้มากกว่านี้ มากกว่าการเก็บ ของป่ามาขาย
ครับ
ยกเว้นเดินไปเจอโคตรเพชรในเรื่อง
ครับ
ถ้าเราได้ไปทำงานบนเรือสำเภาลำนี้เนี่ย ก็คงจะสามารถ เลี้ยงดูมารดาได้ดีขึ้น
ครับ
และเมื่อไปถึงเมืองอื่นที่มีช่องทางทำมาหากินที่ดีเนี่ย เราก็พร้อมกับมารดา ก็จะได้ไปตั้งรกรากกันที่นั่น ดังนั้นน่ะ คิดแล้วมานพก็เข้าไปหาเจ้าของเรือสำเภา
ครับ
ซึ่งเป็นพ่อค้าใหญ่ แล้วก็กล่าวว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้าน่ะเป็นคนยากจน จะมาขอทำงานกับท่าน จะรับใช้ท่านด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยต้องไปพูดให้ถูกนะ
ครับ
ไม่ใช่ข้าแต่นายจะขอรับใช้ด้วยความซื่อสัตย์เดรัจฉานคนละเรื่องนะก็ไล่ออกมานะ ซื่อสัตย์สุจริต กลัวพูดผิดเดียว
ก็แล้ว
แต่เห็นมีคำคล้ายๆกันอย่านะ ก็ข้าแต่นาย จะขอรับใช้ด้วยความ
ชาเดราชา
อดแน่เลยอย่างเงี้ย
ก็แล้ว
คือสัตว์สุจริต
ก็แล้ว
หายง่วงยัง
ง่าย
พ่อค้าได้ฟังคำของมานพนั้นแล้ว
ครับ
จึงตัดสินใจรับเข้าทำงาน
อ๋อ
แต่เพราะพูดถูกหลักวิชา
ครับ
และก็เพราะความสงสาร
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเห็นว่ามานพนั้น เงาเฮงดี
ครับ
รูปร่างแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถที่ช่วยงานของเราได้อย่างเต็มที่ มานพนั้นได้กล่าวกับพ่อค้านั้น ต่อไปอีกว่า ท่านครับก็ผมนะขอความเมตตาจากท่าน อีกเรื่องหนึ่งจะได้ไหมครับ อาจจะมีเรื่องอะไรเหรอ มารดาของผมยังมีชีวิตอยู่ ท่านมีอายุมากแล้ว ถ้าอยู่ที่นี่ก็จะไม่มีใครเลี้ยงดูท่าน
ครับ
เพราะว่ากับผมนั้นไม่มีญาติพี่น้องในที่นี้เลย กับผมไม่อาจจะทิ้งท่านไว้คนเดียวได้ ดังนั้น จึงอยากจะขอความเมตตาจากท่าน ขอให้กับผมเนี่ยพามารดาไปด้วย
ครับ
เจ้าเนี่ยเป็นคนมีความกตัญญู รู้คุณต่อมารดาบิดานี่โอเค
ครับ
เราอยากจะพามารดาไปด้วยได้
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ความกตัญญูเนี่ยเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี
ครับ
มีไว้เถิดดีนัก มานพนั้นก็ดีใจรีบเดินทางกลับไปบ้านแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้มารดาฟัง พร้อมกับเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวออกเดินทางไปกับพ่อคนนั้นทันที
ครับ
มานพนั้น ได้พามารดาไปหาพ่อค้านั้น แล้วก็พาขึ้นเรือสำเภา เดินอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวมาเลย
ครับ ครับ
เจียมตัวแต่สง่างาม
ครับ ครับ
ครั้นได้เวลาเรือออกเดินทางจากท่า
ครับ
เพื่อไปค้าขายณเมืองอื่น โอ้ยเรือลำเดียวยังกับที่ขึ้นไตเติ้ลเลย
ครับ
ไม่รู้ลำเดียวกันหรือเปล่า
ครับ ลำเดียวกัน ลำเดียว
พ่อค้านั้นก็ได้มอบหมายหน้าที่การงานให้แก่มานพหนุ่มนั้น ตามกำลังความสามารถ
ครับ
มานพนั้นก็ได้ทำงานทุกอย่าง ที่รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มกำลังของตนอย่างดีทีเดียว แล้วก็ได้เลี้ยงดูมารดาของตน โดยไม่ขาดตกบกพร่องเลย ในขณะที่ทำงานอยู่บนเรือสำเภา
ครับ
คือดูแลมารดาไปด้วย ทำงานบนเรือนั้นไปด้วย เรือสำเภาแล่นไปในกลางมหาสมุทรได้7 วัน ลมพายุฝนใหญ่ได้ตั้งขึ้นแล้ว
อืม
สงสัยจะลำเดียวกันมั้งเนี่ย
ครับ ครับ
ขณะนั้นคนในเรือต่างพากันหวาดกลัว ต่อมรณะภัยที่จะเกิดขึ้น ต่างก็พากันเก็บข้าวของที่มีค่าของตน เก็บกันใหญ่เลย
ครับ ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นกับเรือลำนี้เนี่ย
ครับ
ต้องพรุ่งนี้แล้วแหละ
อ้าว